มีฝรั่งคนหนึ่งนั่งโจ้ก๋วยเตี๋ยวกันอยู่ ยืนขึ้นมามองหน้า แล้วก็บอกว่าแป๊บหนึ่ง
ฝรั่งพูดไทย
ใช่ มันมีคนกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แค่ถ้วยเดียวเฮีย นี่ นี่มึงให้กูรอเลยเหรอเนี่ย
ฟังอยู่จริงๆนี่อยากจะบอกอะไรกับเขาไหมครับ
ผมอยากบอกว่าขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับแล้วขอบคุณเขาทำไม คำเตือน วิดีโอนี้อาจจะมีเนื้อหาที่มีความรุนแรง มีคำหยาบคาย และการพูดถึงสิ่งเสพติด เด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง และเรื่องนี้ไม่มีผีนะจ๊ะ คุณกำลังรับฟัง The Bo Radio เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นขับรถ ขับขี่ปลอดภัยเปิดไฟใส่หมวก สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พบกับผมออฟ The Bo และนี่คือรายการ The Bo Radio รายการที่จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นขับรถนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวที่นำมาแชร์จากพี่ๆคนขับแล้วก็พี่ๆลูกค้านะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นไรเดอร์ ไดรเวอร์ แอปอะไรก็ได้ หรือแม้กระทั่งพี่ๆลูกค้าผู้ใช้บริการนะครับ หากมีเรื่องราวที่น่าสนใจส่งเข้ามาได้ที่ inbox ของเพจ The Bo Radio ของเราได้เลยนะครับ ทาง Facebook หรือจะคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างใต้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ และก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวใหม่ล่าสุดจากพวกเรานะฮะ The Bo Radio ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะ ถ้าจะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆของพวกเรา เจอกันได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ของทุกสัปดาห์นะครับ แล้ววันนี้เรื่องราวมาจากพี่แก๊ปนะครับ เคยเล่าเรื่องเอาไว้ก่อนหน้านี้ ชื่อเรื่องว่าวาเยวายโย ก็มียอดวิวที่ฟังเยอะกว่าที่ผมคิดเอาไว้เยอะเลย แล้ววันนี้พี่แกมาในเรื่องราวใหม่ อาจจะไม่ได้สยองขวัญมากแต่เป็นเรื่องราวที่มาจากประสบการณ์โดยตรงของพี่แก มีชื่อเรื่องว่าก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องราวที่ถูกบันทึกเอาไว้นอกสถานที่ตอนที่ผมนัดเจอกับพี่เขาแล้วก็ได้คุยกันโดยตรงต่อหน้านะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศของการเจอตัวกันเลย นะครับ เรื่องราวก็จะถูกถ่ายทอดออกมา สดๆในสถานการณ์ตรงนั้นเลย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก๋วยเตี๋ยวเป็นเรื่องของอะไร เชิญคุณผู้ฟังทุกท่านรับฟังได้เลยครับ เพื่อความปลอดภัยอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก The Bo Radio สวัสดีครับพี่แก๊ปครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้นัดเจอกันนะครับ โอเค แล้วปกติวิ่งย่านไหนอะไรยังไงครับพี่
ผมวิ่งอยู่นวมินทร์ครับสตาร์ทที่นวมินทร์แต่ว่าก็ไปจบที่แถวสารหนูครับ
อ่า สารหนู <laughs> สารหนู โอเค ซึ่งซึ่งก็แสดงว่าไปทั่วเหมือนกันนะพี่เนาะ
ไปทั่วเลยครับทั่วกรุงเทพเลยแล้วแต่ว่าจะได้งานที่ไหนครับ
อ่า วิ่งทั้งวันไหมพี่
ไม่ครับผมวิ่งแค่ช่วงกลางคืนครับ
อ๋อ อ่า วิ่งเป็นงานเสริมเนาะ โอเค เรื่องวันนี้ชื่อเรื่องว่าก๋วยเตี๋ยว น่าสนใจมากเหตุการณ์ย้อนไปไกลไหมครับนานไหมฮะ
ประมาณ ห้าเดือนที่แล้วครับ
ห้าเดือนที่แล้วไม่นานนี้เองเนาะ
ใช่ครับ
เรื่องของก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เป็นยังไงรบกวนพี่เล่าให้ผมฟังเลยพี่
ครับก็ คือ ตอนขับหัดขับแรกๆครับ
ครับ
ยังขับไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แล้ววันนั้นมันเป็นวันที่ไม่ไม่มีลูกค้าครับ
อ่า
ผมเลยเปิดสองแอปเลย
เปิดมันสองแอปเลย
ใช่ผม
อ่า
วิ่งสีม่วงกับวิ่งสีเขียวครับ
วิ่งสีม่วงกับวิ่งสีเขียวโอเคโอเคโอเคอ่าอ่าอ่าดีแล้วครับ <laughs> สงวนชื่อไว้สงวนชื่อไว้อ่าอ่าต่อต่อต่อ
โอเคครับ
ครับ
แต่ คือไอ้วันนั้นอ่ะมันเป็นวันมันเป็นครั้งแรกเลยที่เปิดสองแอปคู่
อืมอืมอืม
เพราะมันไม่มีลูกค้าทีเนี้ย แอปสีเขียวเนี่ยผมขี่ไปแป๊บหนึ่งประมาณห้าทีสิบนาทีอยู่แถวแถว
อืม
เลียบด่วน
อ่าถนนเลียบด่วน
ใช่ครับมันจะมีสะพานจากอโศกข้ามฟ้าบ
ครับ
แล้วก็ไปลงที่เลียบด่วน
ครับ
ทีนี้มันก็เด้งกลางสะพานเลยครับ
อ่า
แตงแตงแตงขึ้นมาแอปเขียวครับ
ครับ อ่า
ด้วยความที่ยังไม่ค่อยชินกับ interface มันเท่าไหร่
อ่าฮะ นี่เป็นงานแรกของแอปนี้เลยป่ะพี่
ใช่ครับใช่ใช่
อ่า
ลองเปิดดูเพราะว่าไม่ค่อยชินกับ interface นี่แหละครับก็เลยแบบกลัวๆแต่ทีเนี้ย
ครับ
มันเด้งมา
อ่าฮะ
ให้ไปรับที่ โรงเบียร์แห่งหนึ่งครับ
โรงเบียร์แห่งหนึ่ง
ผมก็ค่อนข้างดีใจครับก็เลยขี่ไปตามแอปปกตินี่แหละครับไม่มีอะไรหรอกครับ
อ่า อ่า
ก็ขี่ไปจนไปจนถึง ข้างหน้าเลยครับมันมืดมากตอนนั้นมันแบบตีสามได้ละ
อืมฮึอืมฮึ
เขาปิดไฟหมดแล้วผมก็ขี่เข้าไปจอดที่ข้างหน้าโรงเบียร์ ไปจอดอยู่ที่หน้าโรงเบียร์แล้วก็หาใครไม่เจอครับมันเงียบกริบเลยครับ
อืม
ก็เลยโทรหากับลูกค้า
ครับ
พอโทรไปเนี่ยลูกค้าบอกว่า เต็นท์สีน้ำเงินพี่
เต็นท์สีน้ำเงิน
อยู่เต็นท์สีน้ำเงินร้านก๋วยเตี๋ยวพี่
ร้านก๋วยเตี๋ยวอ้าวแล้วไอ้ไอ้โรงเหล้าโรงเบียร์ตะกี้อะครับ
มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวข้างๆกัน
อ๋อข้างๆกันคือเขาไม่ได้อยู่ที่ที่เอเอโรงเบียร์โรงเหล้านี่แหละ
น่า ใช่เขาจะน่าจะกินแก้แห้งครับ
อ่า <laughs> ครับผม
ผมก็เลยขี่ออกมา เห็น เต็นท์พอดีก็เลยจอดครับมันอยู่ใกล้ๆกันเลยมันอยู่ติดกันริมถนน
ครับ
พอจอดริมถนนเนี่ย ผมโทรหาเขาอีกรอบเนี่ย ไม่มีใครรับแล้วครับ
เอา อ่าอ่าอ่า
ประมาณครึ่งนาทีไม่มีใครรับผมเปิดกระจกลงไปเนี่ย
ครับ
ก็เห็นผู้ชายอยู่คนนึงกับผู้หญิง
อ่า
แล้วก็มีฝรั่ง
มีฝรั่งด้วย
มีฝรั่งคนหนึ่งนั่งโจ้ก๋วยเตี๋ยวกันอยู่
<laughs> ครับ
ทีนี้ เขาก็หันมาครับ
ครับ
เขาบอกว่า รอแป๊บนึงนะพี่
อ่าก็แสดงว่านี่คนนี้เนี่ยลูกค้าเราแน่ๆละ
ใช่
ผู้โดยสารเรารอแป๊บนึงนะพี่
เพราะว่าเขาดูรูปดูรถแล้วเขาเขารู้ละ
อ่า
เดี๋ยวผมมามารอ
ครับ
ทีนี้ผมก็รอครับผม นั่งมองเขาโจ้ก๋วยเตี๋ยวกันอยู่แป๊บหนึ่ง
ซึ่งจริงๆแล้วคนที่เป็นผู้โดยสารเรียกรถในแอปนี่จริงๆน่าจะต้องพร้อมที่จะขึ้นรถเนาะ
ใช่ครับ
อ่า แล้วตอนนั้นเขาก็บอกเราว่ารอแป๊บนึงนะพี่ก็คือให้เรารอก่อนให้เขาโจ้ก๋วยเตี๋ยว
ใช่ครับ ใช่
อ่า
ผมก็นั่งมองเขาก็ไม่คิดว่ามันจะนานหรอกครับ
ยังไงต่อ ครับ
คิดว่านาทีสองนาทีก็คงเสร็จแล้ว
น่าจะใกล้เสร็จแล้วถึงเรียกรถ
ใช่
อืม
แต่ทีเนี้ยผมว่านั่งมองไปอยู่แป๊บหนึ่งก๋วยเตี๋ยวเพิ่งมาเสิร์ฟอีกชามหนึ่งครับ
ครับ เอ๊ะ
มันมีคนกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แค่ถ้วยเดียว
อ่า
แต่ทีเนี้ยก๋วยเตี๋ยวที่มามันของอีกคนนึง
อ่า ไอไอโต๊ะนั้นน่ะคือมีผู้หญิงมีผู้ชายแล้วก็มีฝรั่ง
ใช่
แต่ไอก๋วยเตี๋ยวที่มาเสิร์ฟจะมาเสิร์ฟให้อีกคนนึง
ใช่
อ่า
เสิร์ฟให้ฝรั่งครับ
เสิร์ฟให้ฝรั่ง
ซึ่งผู้ชายคนไทยอ่ะกินอยู่แป๊บหนึ่งแล้วแหละนาทีกว่าละ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ทีนี้ผมก็เลยคิดว่า เฮีย นี่นี่มึงให้กูรอเลยเหรอเนี่ย เพิ่งสั่งด้วย ทีเนี้ยผมก็เลยนั่งมองอยู่แป๊บหนึ่งฝรั่งอ่ะ
อืม
ยืนขึ้นมามองหน้าแล้วก็บอกว่าแป๊บหนึ่ง
ฝรั่งพูดไทย
ใช่
อ่า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บแป๊บหนึ่ง
แล้วก็ลงไปนั่ง
ครับ
แต่ตอนนั้นอ่ะมันไม่ค่อยมีลูกค้าผมก็เลยนั่งรอ
ครับ
เพราะว่าแอปมันวิ่งไปตอนนั้นเข้าใจว่าประมาณสิบนาทีแล้วเราก็จะได้เงิน
อ่าอ่า
นั่งรออยู่ห้านาทีเจ็ดนาที
เหมือนอีกแอปหนึ่ง อ่าอ่าอ่า
นั่งรออยู่พักหนึ่งแล้วครับ
ครับ
จนเขากินก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จ
ครับ
ก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวคงได้ไปละ
อืมอืมซึ่งตอนนั้นเราก็เต็มใจที่จะรอเขาด้วย
ใช่ครับตอนนั้นยังไม่คิดอะไรมากก็รอได้ครับรอได้รอได้
ครับ สิบนาทีก็ไปแล้ว
สิบนาทีแล้วครับ
อ่า
แล้วเขาก็ จ่ายเงิน
ครับ
พอเขาจ่ายเงินแล้วเขาก็จุดบุหรี่มาดูดครับ
อ้าวแล้วทำไมไม่รีบขึ้นรถล่ะครับ
ก็อยากรู้เหมือนกันครับ ทีนี้
อืม
ก็มีคนเดินตามมาอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิง
ที่ที่ไม่ใช่อยู่ในโต๊ะเมื่อกี้
ไม่ใช่มายืนคุยกันต่อ
อ่า
แล้วก็ไม่มีทีท่าเลยครับว่าเขาจะไปไหน สิบนาทีแล้วซึ่งผมเปิดกระจกอะนั่งมองเขากินก๋วยเตี๋ยวยืนสูบบุหรี่
อ่า กินยั่วเหรอเราอยากจะลีลา
<laughs>
อ่าอ่าครับผม
ทีเนี้ยเขาสูบบุหรี่เสร็จแล้วอะ เขาก็ยืนคุยกัน
อืม
แล้วฝรั่งก็หยิบบุหรี่ขึ้นมาจุดบ้าง
เอาบ้างตัวที่สอง
ใช่
เอ๊ะ
ไม่มีใครทำท่าจะไปเลยครับ
อ้าว
แต่ฝรั่งหันมาพูดเรื่อยๆนะว่าไป <laughs> จริง
อ่าฮะอ่าฮะทำไมใจร้ายจังวะอ่าอ่าอ่าครับผม
อืม ผมเริ่มหงุดหงิดแล้วครับคือผมรู้สึกว่าเขา ไม่น่าจะ ขึ้นรถมาก็ไม่น่าจะดีแล้ว
อ่าน่าน่าจะเป็นผู้โดยสารที่ไม่ค่อยน่ารักกับเราละ
ใช่
อ่าแล้วแล้วแล้วเราตอนนั้นเราทำยังไงต่อครับ
ก็หันซ้ายหันขวา ออกไปเลยครับ
ออกไปเลย
ออกไปเลยผมไม่รอแล้วผมไม่ทิ้งเขาไว้เลยครับ
ยกเลิกงานไป
ใช่ครับ
อ่าก็ไม่ต้องมีใครได้อะไรจากเรื่องนี้ไป
ใช่ครับผมก็นั่งรอฟรี
<laughs> ครับ โอ้ตายละลูกค้าท่านนี้นี่ใจร้ายพอสมควรเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับหลังจากนั้นผมก็เลยไม่ค่อยวิ่งสีเขียวแล้วครับไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่
อ๋อ
หลอน
หลอน
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ค่อยถนัดกับ interface เท่าไหร่ด้วยครับ
อืมรู้สึกไม่เหมาะกับเรา
ใช่ครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นก็เลย วิ่งม่วงครับ
วิ่งม่วงต่อถ้ากับว่าจริงๆแล้วนี่ก็เป็นเป็นเรื่องที่ทำให้คนขับอย่างเราเรานี่เสียเวลาเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
อืม
ไม่ดีเลยครับ
ถ้าถ้ามีโอกาสได้เจอกับผู้โดยสารท่านนั้นนี่หรือว่าเขาฟังอยู่จริงๆนี่อยากจะบอกอะไรกับเขาไหมครับ
ผมอยากบอกว่าขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับแล้วขอบคุณเขาทำไม
ครับ
โอเคโอเค แล้วนี่ก็คือเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดนะพี่นะ
ครับผม
โอ้ขอบคุณมากเลยพี่มีเรื่องอื่นอีกไหมครับเผื่อว่าจะมาเล่าในตอนต่อไป
มีครับมีมีเยอะแยะเลยครับ
มีเยอะแยะเลยไว้ไว้มาเล่าให้ผมฟังอีกนะพี่นะ
ได้ครับได้เดี๋ยวไว้นัดเจอกันเดี๋ยวผมต้องไปขับรถต่อก่อน
โอเคพี่วันนี้ไม่รบกวนพี่ละ
ครับครับ
ไว้มาเล่ากันอีกวันนี้ขอบคุณจริงๆ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับ
这一年在上海过年，我已经很久没有在上海过年，所以我看到的亲戚都是妈妈那边的亲戚，
อือฮึ คุณยังฟังสิ่งเหล่านี้ไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ
然后
แต่ภาษาจีนไม่ได้ยากขนาดนั้น
有一些实在太久没见过。
ฟังพูดอ่านเขียนมาเรียนกับเรา อาเจกรับสอนภาษาจีนออนไลน์ให้คุณสะดวกเรียนได้ทุกที่ หลักสูตรที่คุณสามารถออกแบบได้เอง เฉพาะตัวเพื่อคุณตามความต้องการที่แตกต่างของแต่ละคน ติวการบ้าน ติวสอบ เสริมทักษะ ภาษาจีนเบื้องต้น ภาษาจีนเพื่อความบันเทิง ภาษาจีนเพื่อการค้า ภาษาจีนธุรกิจ ภาษาจีนการบิน ภาษาจีนสำหรับงานพยาบาล และหลักสูตรอื่น ๆ ตามที่คุณต้องการ และสามารถรับชมตัวอย่างการสอนได้ที่ YouTube อาเจกรับสอนภาษาจีน ติดต่อสอบถามได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม หก เจ็ด สอง สอง สาม เก้า และที่จบไปแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวนะฮะที่เป็นชื่อเรื่องที่มาจากคุณแก๊ปนะครับ คุณแก๊ปก็จะเป็น ไดรเวอร์ที่ขับรถยนต์นะรับผู้โดยสารท่านหนึ่งที่จริงๆแกก็วิ่งหลายแอป แต่ว่าวันนั้นเนี่ยเป็นประสบการณ์การใช้งานแอป แอปหนึ่งสีเขียวๆเลย ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว เบอร์ใหญ่ที่สุดในวงการตอนนี้นี่แหละนะฮะ วันนั้นเนี่ยพี่ก็ใช้วันแรกแล้วก็ รู้สึกไม่ค่อยคุ้นเคยกับ interface เท่าไหร่ บวกกับครั้งแรกที่ไปรับเนี่ยดันไปเจอลูกค้าที่มี เรียกว่าอะไรดีไม่น่ารักแล้วกัน จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ หลายๆท่านเนี่ยพร้อมที่จะรอแล้วก็ใจเย็นมากพอที่จะเข้าใจได้นะครับว่าบางทีลูกค้าไม่พร้อมเนี่ยหมายถึงอะไรอาจจะกำลังเตรียมของไม่ทันเรามาถึงเร็วกว่าที่เขาคิด แต่ในเรื่องที่แกได้มาแชร์ล่าสุดเนี่ยนะฮะก็จะเป็น เรื่องของลูกค้าที่ เรียกรถมาละ เราไม่คิดจะขึ้นเลยแล้วก็ ไม่มีความพร้อมอะไรเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้อุทาหรณ์ของทุกคนเลยก็คือ ทุกคนมีเวลาที่มีค่านะครับเวลาเป็นต้นทุนที่แพงที่สุดเพราะว่า เงินทองเราเสียได้สิ่งของเราเสียได้ หาใหม่ได้หมดเลยฮะ แม้กระทั่งเรื่องความสัมพันธ์ที่เราคิดว่ามีค่าที่สุดนะครับบางอย่างอาจจะสูญเสียได้ยกเว้นเรื่องของเวลาที่ทุกคนเนี่ยมีค่าเท่าๆกันหมดดังนั้นคุณลูกค้านะครับ แม้กระทั่งตัวผู้ขับเองก็ดีนะครับเวลาทุกวินาทีมันมีค่านะครับการรอคอยเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ถ้ามีเหตุผลที่มากพอก็สื่อสารกันโดยตรงได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะเผื่อบางทีเนี่ยคนขับมาถึงเร็วกว่าที่คิดเพราะเขาอยู่ใกล้นะครับแม้กระทั่งตัวคนขับเองถ้าต้องให้ลูกค้ารอก็ต้องแจ้งกันล่วงหน้านิดนึงว่า ติดไฟแดงอยู่รถติดขัดมากอะไรก็สื่อสารกันไปแล้วก็ เน้นไปที่การสื่อสารที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อให้การโดยสารนั้นมีประสิทธิภาพตามที่คนขับอยากจะเต็มใจบริการและคุณลูกค้าที่จะได้รับประสบการณ์จากการใช้งานแอปพลิเคชันได้อย่างพึงพอใจที่สุดครับ ติดตามพวกเราได้ที่ YouTube และ Facebook The Bo Radio และก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยก็แล้วกันสำหรับผู้ที่สนับสนุนรายการใจดีอาเจกรับสอนภาษาจีนหลักสูตรออกแบบเองนะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามได้เลย ศูนย์ เก้า หก สาม หก เจ็ด สอง สอง สาม เก้า นะครับแล้วก็สำหรับผู้ฟังทุกท่านที่ผ่านมาตอนนี้นะฟังจนถึงวินาทีนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันสำหรับรายการของเรานะครับ The Bo Radio Channel ของเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเอาไว้หน่อยนะฮะจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆทุกครั้งที่มาแชร์ประสบการณ์สนุกๆอย่างนี้นะส่วนท่านใดนะครับมีประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆคนขับหรือพี่ๆลูกค้านะครับก็สามารถส่งหัวข้อส่งเรื่องราวคร่าวๆมาได้นะครับทาง inbox ของเพจ Facebook นะครับ The Bo Radio พิมพ์ The นะครับแล้วก็ตัว B boy ตัว O นะครับแล้วก็ Radio นะครับเจอแน่นอน ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไปวันนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยเจอกันใหม่ตอนหน้าผมออฟ The Bo และทีมงาน The Bo Radio ทุกคนลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ ติดตามพวกเราได้ที่ YouTube และ Facebook The Bo Radio